กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ใน YouTube ชื่อว่าบวงพานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Greener นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเล่น2 วันนะครับ นี่เอาเกลือค่ะ สวย ทุกคนก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ ผมเล่นไม่เป็นครับ ตอนนี้ผม มีเทคนิคนิดนึงไม่ได้เยอะมากนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับ อย่าตกนะอย่าตก เอ้ย ถึงแล้วนะครับ อย่าตกอย่าตก โอเคถึงแล้วนะครับ พี่น้อง นี่เป็นที่ที่สำหรับยากที่สุดสำหรับผมเลยนะครับ ผมสมัยก่อน1 วันก่อนนะครับ ผมจะ ขึ้นเล่นมาถึง2 ชั่วโมงเลยนะครับเพราะมันขึ้นยากมากทีนี้นะครับ ดูดิผมตกอีกแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงผมผ่านได้อยู่แล้วครับ ทำไมไม่ขึ้นวะ ทำไมไม่ขึ้น โอเค ตอนนี้ใครกำลังเล่นโอเวอร์ฮีทครับ ตกอีกแล้วนะครับ โอ้ย กูอยากขึ้นเนี่ย โอ้โหโอเค ขึ้นแล้ว อีกไม่นานนะครับผมจะผ่านแล้วนะครับ ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ โอเคจับได้แล้วนะครับแล้วก็พุ่งเอ้ยอย่าตกอย่าตก สวย ทีนี้มันง่ายเกินไปนะครับ สวย มันก็จะตกด้วยนะครับ โอเค ผมคิดว่า ทีนี้มันขึ้นง่ายนะครับโอ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ ขึ้นแล้ว ทำไมไม่ขึ้นวะ มันง่ายเกินไปที่ ผมจะผ่านได้นะครับ ตกแล้วว่ะ สวย ตอนนี้ผมจะ ผมคิดว่าน่าจะแสนปีนะครับ จะผ่านเนี่ย โอเค ตอนนี้พอจะผ่านแล้วนะครับ เอ้าตกอีกแล้วอะค่ะ ทำไมตกอีกแล้ววะ เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยตกตลอดเลยนะวะ บ้านผมก็มีแมวด้วยนะครับ ใครสงสัยแล้วก็ บ้านผมมีแมว4ตัวนะครับ ขึ้นแล้วสวย วันนี้ผมจะ หาทาง ที่จะไปทางนั้นนะครับ เสียอะไรวะในบ้านเนี่ย เกมนี้ไม่ใช่เน็ตนะครับ เอาติด เอา ตอนนี้ผม ก็ดูแบตนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวแบตหมด ตอนนี้แบตอยู่ที่ 99% ทำไมภาพมันเบลอวะเนี่ย เอ้า ภาพมันเป็นปกติแล้วนะครับ เกมนี้โทรศัพท์ผมน่าจะไหวอยู่นะครับ แต่เกม Free Fire นะไม่ไหว เอาไม่ถึง ด้านล่างมีรูนะครับ ถ้าตกลงไปแล้วมีตายแน่นอนครับ ทำไมไม่ขึ้นวะ ขึ้นได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้น เอ้า ทำไมตกวะ ขึ้นขึ้น ขึ้น เอ้า ทำไมจับไม่ได้วะ ขึ้นได้แล้ววะ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ เอาทำไมกูจะตกนี่มันอะไรเจ้าอะไรของรักกิ๊กของรัก แบะ สวย ตรงนี้ผมตกอยู่บ่อยๆนะครับ ผมจะเล่นระวังนิดนึงระวังระวัง สวย ขึ้น อยู่ที่นี่ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะหาทางเด้งขึ้นไปนะครับ หาทางขึ้นไป เอ้ย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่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 